ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอฟากท่า ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 บ้านวังอ้อ ตำบลบ้านเสี้ยว จัดตั้งขึ้นตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ศพก.เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต การบริหารจัดการและการตลาด รวมทั้งเป็นจุดให้บริการและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรต่างๆ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ มีแนวคิดในการทำงานคือคิดดี พูดดี ทำดี การทำการเกษตรตามศาสตร์พระราชาขยายผลสู่ชุมชน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และการทำงานของตนเองให้ได้มากที่สุด โดยมีเกษตรกรต้นแบบคือ นายสงัด มีมา และสินค้าหลักคือ ไร่นาสวนผสม หรือเกษตรผสมผสาน หลักสูตรการเรียนรู้ที่ 1 คือ การขยายพันธุ์ผักหวานป่า เพื่อให้สามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปี เนื่องจากเป็นที่ต้องการของตลาด ทำให้สามารถจำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่สูง ต้นทุนการผลิตต่ำ ดูแลรักษาง่าย ไม่มีโรคและแมลงรบกวน หลักสูตรการเรียนรู้ที่ 2 การผลิตปุ๋ย มีการผลิตปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น ฟางข้าว เศษใบไม้ มูลวัว รวมทั้งมีการเพาะเลี้ยงแหน่แดง เพื่อเป็นปุ๋ยพืชสด เพิ่มปริมาณไนโตรเจน และใช้เป็นอาหารสัตว์ ได้แก่ อาหารไก่ไข่ ปลาและกบ นอกจากนี้ภายในศูนย์ยังมีการผลิตปุ๋ยจากมูลไส้เดือนในกะละมัง วิธีการเลี้ยงง่ายไม่ยุ่งยาก ประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำไร่ทำสวน แถมยังสามารถสร้างเป็นรายได้ หลักสูตรการเรียนรู้ที่ 3 ด้านปศุสัตว์ ภายในศูนย์มีการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ที่ให้ไข่คุณภาพดีที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอฟากท่า ในปี 2565 จากนั้นได้มีการพัฒนาต่อยอด และสามารถเป็นฐานเรียนรู้ให้กับเกษตรกรที่สนใจ ได้มีการนำแหน่แดงที่เพาะเลี้ยงมาเป็นอาหารไก่ เพื่อลดต้นทุนค่าอาหาร การเพาะพันธุ์กบเพื่อจำหน่ายลูกอ๊อด การเลี้ยงไรแดงเพื่อใช้เป็นอาหารปลา และการเลี้ยงโคเนื้อเพื่อนำมูลไปใช้ในการทำปุ๋ยหมัก หลักสูตรการเรียนรู้ที่ 4 การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ผ่านนวัตกรรมธนาคารน้ำใต้ดิน ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ในการนำน้ำไปเก็บไว้ที่ชั้นใต้ดิน ในชั้นหินอุ้มน้ำ เปรียบเสมือนกับการฝากเงินไว้กับธนาคาร ในช่วงหน้าฝนที่มีน้ำมาก ธนาคารน้ำใต้ดินก็จะช่วยดูดซับน้ำ เพื่อนำไปกักเก็บไว้ที่ชั้นหินอุ้มน้ำ และเมื่อถึงช่วงหน้าแล้งก็สามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ได้ หลักสูตรการเรียนรู้ที่ 5 การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมะขามหวาน เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และยังได้ร่วมดำเนินการกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ในการศึกษาการทดสอบการใส่ปุ๋ย แต่ละระยะในต้นมะขาม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และปริมาณผลผลิตที่สูง รวมทั้งเกษตรกรต้นแบบ นายสงัด มีมา ยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 และรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดมะขามหวานในงานมะขามหวานและของดีฟากท่า ประจำปี 2566 อีกด้วย นอกจากนี้ ศพก.อำเภอฟากท่า ยังเป็นสถานที่อบรมและศึกษาดูงานให้แก่เกษตรกร และผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ รวมทั้งมีการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือ Field Day เน้นการเรียนรู้จากเกษตรต้นแบบ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร การพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรต้นแบบ ในลักษณะเกษตรกรสอนเกษตรกร และนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ รวมทั้งบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ สพก.กับ BCG โมเดล BCG โมเดล หรือโมเดลเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นวาระแห่งชาติของประเทศไทย โดยการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เทคโนโลยี และนวัตกรรม เข้ามาปรับใช้ในขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ มุ่งเน้นการพัฒนา 3 เศรษฐกิจไปพร้อมกัน ได้แก่ เศรษฐกิจชีวภาพ มุ่งสร้างมูลค่าเพิ่มของทรัพยากรชีวภาพ เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่า และเศรษฐกิจสีเขียว คำนึงถึงความยั่งยืนของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดย สพก.ของอำเภอฟากท่า ได้นำหลัก BCG โมเดลมาปรับใช้ดังนี้ โดยเริ่มจากระบบเศรษฐกิจชีวภาพหรือตัว B มีการจัดอบรมเกษตรกรผู้นำเพื่อพัฒนาบุคลากรต้นแบบในพื้นที่ ให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าของตัวเอง และสร้างเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเกษตรกรด้วยกันเอง มีการคัดเลือกพันธุ์ดี ยกระดับการผลิตให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน ได้แก่ มะขามหวาน GAP รวมทั้งเกษตรกรต้นแบบยังได้สร้างแบรนด์เป็นของตัวเองชื่อว่า ซับมีมา เพื่อนำมาประชาสัมพันธ์และจำหน่ายผลผลิตภายในศูนย์ BCG โมเดลตัวที่ 2 ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือตัว C มีการส่งเสริมการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรภายในศูนย์ เช่น ฟางข้าวที่ได้หลังการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว จะใช้เป็นอาหารสัตว์ผลิตปุ๋ยหมักเพาะเลี้ยงไรแดง กิ่งมะขามหรือลำต้นที่ตัดโค่นหลังจากที่ไม่ให้ผลผลิตแล้ว จะนำไปเผาถ่าน ส่วนใบมะขามและเปลือกมะขามจะนำไปทำปุ๋ยหมัก BCG โมเดลตัวสุดท้าย ระบบเศรษฐกิจสีเขียว หรือตัว G ภายในศูนย์มีการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการใช้สารเคมีผลิตปุ๋ยใช้เอง ใช้วิธีการจัดการแบบผสมผสาน ใช้สารชีวพันธุ์ในการกำจัดโรคและแมลง อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกร และช่วยเหลือแก้ปัญหาด้านการเกษตรต่างๆ ในพื้นที่สืบไป